อีป่าเจ้าผู้สาวแล้วนะครับ เบิ่งควายงามนะครับ
ธรรมดาเลยเห็นคนเป็นตาหักกับแพ้วเนาะถ้ากล้วยเป็นตาหักก็ยังถามอยู่
<laughs> ยังแมนล่ะป้านี่เห็นตาหักนี่สองสาวอ้อๆนี่ขาวๆเนาะ
เออ ผู้นี่เปิดแสนอันแสนเจ็ดไอ้
แสนเจ็ดเนาะ
ครับผม
อ่านะ
แสนเจ็ดหมื่น
แสนเจ็ดตกตัวละแปดสิบห้าบ่
แปดสิบห้าครับ
ตกตัวละแปดสิบห้าเนาะ
แต่ว่าหันเอาตัวใดตัวหนึ่งมันก็สิมีแพงอยู่เอาทั้งคู่แต่คุยได้
อืม ครับผม เพิ่นบอกว่าพ่อว่าลูกพ่อใดแม่ใด
เพิ่นบ่ได้บอกมาแม่ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะ
กับบ่นาแก้วฟ้าดอกครับเบิ่งลักษณะท่าทางแล้วนะ
อืม ครับ
อืม
เอา
ครับ
เอาไปใส่พอดีๆเลยนะครับบัดนี้นะ
แม่นครับ แข้งขาดีอันใดดี
เป็นครบ ครับผม คุ้ยคุ้ยประมาณจักเดือนพอนี่
กล้วยอ่ะ
ครับ
กล้วยประมาณปี
อืม
ครับประมาณปี
จังผู้เคยเลี้ยงเนี่ยเอาเอาไปอีกโดนวะครับมันสิขึ้นเนี่ย
ก็เขาเขาสองปีก็คือขึ้นครับ
อืมไกลแล้วเนาะ
อายุได้สองปีก็คือพร้อมทับ
ครับผมไกลแล้วเนาะ แสนเจ็ดหมื่นนะครับแสนเจ็ดหมื่นต่อรองได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ต่อรองได้
ผมสิแยกแต่ควายดอนไห้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ตอนนี้คลิปนี้มีแล้วสองตัวนะครับเดี๋ยวสิเล่มอีกเบิ้งสิได้หลายปันใดเนาะอีพ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สองสองห้าศูนย์
สองสองห้าศูนย์คุณพ่อ
พ่อจ้อย
ครับผม
ใจสปอร์ต
ครับผมขอบคุณหลายๆนะพ่อ
คักก็เทวคักก็เทวดาสนามผู้นี่ อ่าขอบคุณ
ไอ
กัน
สายพันธุ์มันเป็นลูกแก้วฟ้าครับตัวนี้
สายพันธุ์ลูกแก้วฟ้านะครับครับผม
ครับ มานี่แกก็มาได้ลูกไอ้ตัวแรกเป็นตัวแม่
ครับ
เป็นตัวแม่มานี่แกก็เลยผมก็เลยขายไปลูกมันได้เก้าเดือนขายไปแสนหนึ่งมันให้ลูกงาม
ครับผม ครับบัดนี้แม่มันเหลือแต่ใดบัดนี้
บานี้มันเป็นตัวที่สองในท้องมันอยู่นี่ผสมไอ้แก้วขวนไว้นี่
ครับ ครับ
ครับ ไอ้เขาที่เขาสิบเดือนแล้ว
สิบเดือน
ครับ รับประกันท้องเลยท้องแก่แล้ว
ครับ เปิดราคาไว้
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับคลิป
ครับต่อรองได้ครับ
คลิปควายดอนเท่านี้
ต่อได้เป็นตัวคู่เลย
<laughs> คลิปควายดอนเท่าตองกันท้ายตัวนี้แล้วนะครับนี่ราคา แรงสุดแล้วนะครับถือเป็นตัวว่าเมีย
เดี๋ยวทายเบิ่งนุ่มน้ำเนี่ยครับ
ครับผม
งามครับนุ่มงาม มันไออาจารย์มันกล้วยมาได้อยู่ในคอกไหมครับ
ซุป ครับผม
ไปกล้วยออกมาอันผมเอาออกมาจากกันมากินหญ้าอยู่หน้านะมันเลยถือ
แดด ครับ
ถือเป็นผิวนี่นะแต่มันอยู่ปกติแต่มันอยู่ในโฮมคือเขานี่มันจะเป็นกล้วยผิวผิวนี่
ครับ ครับ ครับผม
มันจะขาวไปเลยครับ
ครับผม
ขาวชมพู่ไหมครับ มันท้องแก่แล้วถ้ามันท้องแก่แล้วมันก็ พวกได้ไปได้กินท้องเลย
ครับผม
ครับ
อ่าผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องแน่บัดนี้
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
เจ็ดศูนย์เจ็ดสองคุณพ่อ
พ่อเล็กพลทองครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับทีมงานพ่อเล็กพลทองนะครับให้ไทยทำทำน้ำกันทุกคลิปทุกสนามนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คลิปกล้วยดอนนะครับนี่ผมนำหาเบิร์ตลาดมีอยู่สามตัวนี่นะครับที่ราคาเพิ่นเปิดให้เฮา ต่อรองได้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์ไว้นะครับมีควายดอนดีๆงามๆผมกับจิท้ายทำฝากพ่อแม่พี่น้องจังสี่เป็นประจำนะครับสำหรับคลิปควายดอนกะเห็นซ้ำนี่แหละครับนำหาเบิดตลาดแล้วนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับสำหรับผู้ใดมักสายควายเผือกเขาก็สิแบ่งเป็นคลิปเป็นคลิปฝากพ่อแม่พี่น้องจังสี่แหละนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ